Novel Voice Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ Novel Voice Channel ค่ะ ก็อยู่กับพลอยอีกเช่นเดิม ต่อกันที่ Help Me แฟนพี่เป็นอันธพาลบทที่ ยี่สิบสาม นะ จะจบก็ไม่จบสักที เอ่อ ช่วงที่หายไปก็มาชี้แจงว่าเราเปิดพรีสิงห์เหนือครับ เป็นสิงห์เหนือภาคสองนะ แต่ว่าเปิดพรีเล่มหนึ่งเพราะว่ามันจะมีสองเล่มจบเนาะ ก็ เปิดพรีอยู่ในเพจแล้วก็ทวิตค่ะ ถ้าใครสนใจไปสั่งกันได้นะ ส่วนวันนี้ก็ จะมาต่อนิยายเสียงให้ฟังกันค่ะ บทที่ ยี่สิบสาม ความลับของเดอะแก๊ง ความจริงของศิวะ หน้าต่างของอาคารเรียนหลังเก่าหลุดออกหลายบานเนื่องจากแรงลม เมื่อเดินเข้าไปด้านในจะเห็นแสงลอดเข้ามาตามรูรั่วของหลังคาชัดเจน ทุกสิ่งที่ต้องการซ่อมบำรุงตกอยู่ในสายตาของศิวะทั้งหมด ร่างสูงมองและพิจารณาว่าควรจะซ่อมแซมส่วนไหนก่อน เขาจดทุกรายละเอียดและวางแผนงานคร่าวๆ เพื่อปรับโครงสร้างที่ดูแล้วไม่มั่นคงนี้ให้ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน
วันนี้มันเย็นมากแล้ว คงเริ่มงานอะไรไม่ทัน เดี๋ยวผมจะเตรียมของและวางแผนทุกอย่างไว้ พรุ่งนี้จะเริ่มกันแต่เช้าครับ เวลามีจำกัดพอสมควร
เขาบอกผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นชายชราอายุไม่ต่ำกว่าห้าสิบพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ ส่งรอยยิ้มให้อ่อนโยนพร้อมๆกับแตะมือเหี่ยวย่นลงบนบ่าแกร่งเบาๆ
มาทุกปีเลยนะคุณสิ ผมกับชาวบ้านน่ะรบกวนเหลือเกิน
สำเนียงคนพื้นเมืองที่พยายามจะพูดให้ชัดทำศิวะยิ้ม เขายกมือไหว้ลุงแล้วพูดเหมือนท่านเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ปีที่แล้วผมมากับคนของมูลนิธิครับ แต่ปีนี้ผมพากลุ่มของผมมาเองเลย รับรองว่างานดีกว่าปีที่แล้วแน่นอน
แค่มาก็ดีใจแล้วล่ะครับ เป็นบุญของเด็กๆมัน ตอนแรกที่คนของมูลนิธิติดต่อมาผมก็ตกใจ นึกว่าคุณจะไปที่อื่นซะอีก
พวกเรากะว่าจะไปอมก๋อยครับ แต่พอดีจิตอาสากลุ่มอื่นเข้าไปกันแล้ว ก็เลยเปลี่ยนมาที่นี่แทน จะให้ผมไปซ่อมโรงเรียนที่อีสาน ก็ตรวจดูแล้วว่าที่นี่เดือดร้อนกว่า เลยตัดสินใจมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ ฝากขอบคุณคุณท่านทั้งสองด้วยนะครับ ที่เมตตาหมู่บ้านเราขนาดนี้
คุณนายเขารักเด็กนะครับ พอผมโทรไปบอกว่าจะมาก็ฝากขนมใส่รถมาเต็มเลย ว่าจะเอาไปแจกน้องๆอยู่ งั้นเดี๋ยวผมเรียกเด็กๆให้นะครับ
บทสนทนาของทั้งคู่จบลงแค่นั้น ผู้อาวุโสเดินเลี่ยงออกไป ปล่อยให้คนที่มาช่วยเหลือได้ตรวจสอบสถานที่อีกครั้ง โดยไม่มีใครรู้เลยว่า นอกจากพวกเขาแล้ว ยังมีอีกคนที่ยืนแอบฟังอยู่ใกล้ๆด้วย ต่อภพหลบมุมอยู่ข้างๆกำแพง ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะต้องมาทำอะไรเหมือนในหนังแบบนี้ เขาใช้ลิ้นดันกระพุ้งแก้มอย่างใช้ความคิด ประมวลผลในคำพูดที่คนรักและผู้ใหญ่บ้านคุยกัน จะหาว่าไร้มารยาทก็ได้ แต่ต่อภพยังยืนยันว่าวันเนี้ยต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับไอ้สิวเด็กแสบของเขาให้ได้ ต่อให้แตกหักก็ยอม เพราะไม่ว่ายังไง จะไม่ให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรอีกแล้ว การดูเหมือนคนโง่ มันน่าสมเพชมากนะ เขายังคงยืนอยู่ที่เดิม รอให้คนที่กำลังจดอะไรบางอย่างใส่สมุดพกเสร็จเดินมาหา เพราะทางนี้คือทางกลับไปเต็นท์ที่พัก ต่อภพไม่จำเป็นต้องเดินไปเลย แค่รอเท่านั้น และแน่นอนว่าผู้ชายที่ชื่อศิวะไม่เคยทำอะไรชักช้า
เอา ทำไมพี่มายืนตรงนี้ล่ะ
คนหล่อถามก่อนจะส่งยิ้มแห้งๆมาให้เมื่อเจอสีหน้าบูดบึ้งของต่อภพ
มีอะไรหรือเปล่าครับ ไอ้จ้อยมันดูแลพี่ไม่ดีหรอ หรือไม่ชอบอะไรที่นี่
คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรผิด พูดพลางส่งสายตาหมาน้อยอ้อนเจ้าของ เปล่าหรอก ที่นี่บรรยากาศดีมาก จ้อยกับพีทอะก็ดูแลผมดี
แล้ว
ไปเดินเล่นกันหน่อยเป็นไงครับคุณสิ
มาที่นี่หลายครั้งอะรู้จักที่ดีๆไหม
ขาเรียวก้าวเข้าหาก่อนจะดึงคอเสื้อแขนยาวของคนที่ตัวสูงกว่าตนลงมา จากนั้นก็สยะยิ้มร้ายที่ไม่ใช่มาดของคนดีแบบเขาเลย
พี่
ไปหาที่ ที่มีแค่เราสองคน
ก่อนผมจะโกรธคุณ เดี๋ยวนี้
ศิวะยืนอึ้งไป เพราะไม่เคยเจอคนรักในมาดนี้ แต่ก็รีบทำตามความต้องการของรุ่นพี่ โดยเดินนำไปข้างๆหมู่บ้านที่มีลำธารเล็กๆไหลเอื่อย น้ำใสจนเห็นโขดหินข้างใต้ดูน่าเล่นกว่าทะเลใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเป็นไหนๆ ความชื้นและเย็นทำให้สบายตัวยิ่งกว่าแอร์ในห้องนอน ที่นี่เงียบอย่างที่ต่อภพต้องการจริงๆ
พี่มีอะไรหรือเปล่า
เจ้าของร่างสูงถาม พลางเดินไปนั่งบนโขดหินก้อนใหญ่ข้างลำธาร โดยที่ต่อภพยืนค้ำหัว ยกแขนกอดอกทำท่าผู้คุมสอบสวนนักโทษ อยู่ที่นี่ตั้งห้าวัน คิดยังไงถ้าผมจะขอนอนแยกเต็นท์กับคุณครับ คุณศิวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเริ่มแปลกแล้วนะพี่ เกิดอะไรขึ้นระหว่างผมมาอยู่แค่ไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย
เจ้าของร่างสูงทำท่าตกใจ
ก็หลายอย่าง อะไรบ้างล่ะ
คนหล่อเริ่มพูดด้วยความโมโห
อย่ามาบอกให้เรานอนแยกกัน ทั้งๆที่พี่ไม่ได้บอกเหตุผลผม พี่ก็รู้ว่าเราห่างกันไม่ได้
ได้สิ ที่คุณยังไม่ยอมบอกอะไรผมเลย
ผมไม่บอกพี่เรื่องอะไร พี่ต่อ
ก็เรื่องที่ผมไม่ใช่คนที่โตสุดที่นี่ แม้ทุกคนที่มาจะเรียนยังไม่ถึงปีสามก็ตาม บางคนปีหนึ่งแต่อายุเท่าผมก็มี เงียบ เงียบทำไมครับ ผมตอบคุณแล้วไง เรื่องที่คุณอยากรู้ คุณจะบอกอะไรผมเพิ่มไหม คุณสิ อ๋อ โทษที คุณโตสุดในทุกคนที่นี่ที่มาวันนี้ ผมต้องเรียกคุณว่าพี่สิ ถึงจะถูก ใช่ไหม ไม่ พี่ต่อ ฟังผมก่อน ผมฟังอยู่ ฟังว่าคุณจะแก้ตัวยังไง ต่อภพมองคนตรงหน้าด้วยสายตาผิดหวัง คนเรารักกัน เป็นแฟนกัน เรื่องอื่นผมรับได้ ถ้าคุณบอกว่าให้หาความจริงจากมันด้วยตัวเอง แต่เรื่องของคุณ ทำไมต้องปิดบังผม คุณอายุเท่าไหร่กันแน่ สิว คุณเป็นใคร แก๊งของคุณมันคืออะไรกัน บางทีผมก็รู้สึกว่าตัวเองโง่เหลือเกินที่อยู่ตรงนี้ โดยที่ไม่รู้อะไรเลย พี่ต่อ ถ้าไม่บอกกันตรงๆ เราก็คงต้องห่างกันสักพัก ถ้าคุณยืนยันว่าผมต้องค้นหาความลับของคุณด้วยตัวเอง ทั้งๆที่ผมก็เจอแล้วแบบนี้ คุณยังปล่อยให้ผมคิดไปเองโดยไม่พูดอะไร ผมขอทำใจสักพักนะ ร่างโปร่งหันหลังหนีทันทีที่พูดความรู้สึกของตัวเองออกไปจนหมด เขาไม่อยากพูดอะไรอีก เพราะการได้อยู่ด้วยกันทุกวันนี้มันก็มีความสุขจนปฏิเสธไม่ได้ และเพราะแบบนั้นหรือเปล่าทำให้เราลืมไปว่าจริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน พวกเขาทำเป็นมองข้ามทัศนคติบางเรื่องที่ไม่เหมือนกัน โดยไม่ได้เปิดอกคุยกันอย่างจริงจัง แค่อยากอยู่ด้วยกัน แต่พวกเขาไม่เข้าใจกันเลย โดยเฉพาะการมีเรื่องปิดบังสำหรับคนที่เป็นแฟนกัน มันไม่สมควรจะมี ความรักคือความไว้ใจ เขาไม่สนว่าคนแบบไหนที่จะยืนข้างศิวะได้อย่างเหมาะสม เขาก็ยังเป็นเขา ซึ่งต้องการรู้ทุกอย่างของแฟนตัวเอง ต่อภพเกลียดอีกฝ่ายที่มีความลับ ถ้ามันจะลึกลับขนาดพูดออกมาไม่ได้ ก็ไม่สมควรจะแชร์ชีวิตกับใคร ไม่พี่ต่อ มือหนาคว้าข้อมือเรียวเอาไว้อย่างแรง ดึงให้ร่างโปร่งหันมาหากัน ก่อนจะกอดเอาไว้แน่น เท่าที่คนคนหนึ่งจะกอดรั้งเอาไว้ได้ หัวใจดวงโตเจ็บร้าว เมื่อได้ยินคำว่าห่างจากปากอิ่มที่เคยถนอมนั้น อย่าเดินหนีผม ถ้าเรายังคุยกันไม่รู้เรื่องแบบนี้ ผมคุยแล้ว บอกทุกอย่างกับคุณแล้ว พี่ไปฟังใครมา ไม่ได้ฟังใครทั้งนั้น ผมรู้เอง ผมรู้ทุกอย่างได้ยินทุกอย่างเอง และผมถึงขีดจำกัด ในวันที่เราต้องมาอยู่ท่ามกลางคนที่เรียกตัวเองว่าเดอะแก๊ง คนที่เจอหน้ากันครั้งเดียวแต่ส่งบรรยากาศอึดอัดมาให้ ตอนผมยืนอยู่ข้างๆคุณ คนที่ไม่พอใจผมตอนคุณมาดูแล
กลุ่มคนที่ทำเหมือนกับว่าผมไม่เหมาะสมกับคุณ ผมพยายามแล้วสิว พยายามเข้าใจมัน จนไม่ไหวแล้วจริงๆ สังคมของคุณที่คุณบอกว่าน่าค้นหา มันกำลังทำร้ายผม เสียงใสสั่นเครือขณะที่มือขาววางลงบนไหล่หนา จิกเล็บระบายความอัดอั้นที่มีลงไป ถ้าผมยังไม่รู้อะไรเลยแบบนี้ ผมคงยืนอยู่ข้างคุณต่อไปไม่ได้ ขอร้อง ผมรักคุณนะซิว
คำแสนหวานที่ทำตัวลอย เปล่งออกมาด้วยน้ำเสียงที่ศิวะฟังแล้วเจ็บในหัวใจ ทั้งเว้าวอนและร้องขอ เหมือนกำลังต้องการความช่วยเหลือ เหมือนอีกฝ่ายกำลังยืนอยู่ริมหน้าผาแห่งความมืดมิด รอให้เขาไปช่วยมาจากวังวนนั้น ด้วยความจริงทั้งหมดที่เขาปิดเอาไว้ ในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าคำตอบของเขาจะเป็นตัวชี้ชะตาความสัมพันธ์ จนศิวะเกิดนึกกลัวขึ้นมาลึกๆในใจ เพราะเดอะแก๊งสำคัญสำหรับเขา แต่หากต้องแยกจากต่อภพก็ขอตายดีกว่า
ผมรักพี่มากนะพี่ต่อ ผมยอมทุกอย่าง แต่อย่าไปจากผม จะบอกทุกอย่าง ขอแค่พี่ใจเย็นลงก่อน
มือหนาลูบหลังให้คนในอ้อมแขนสงบลง
นะครับ อย่ามาทะเลาะกันด้วยเรื่องแบบนี้ ผมขอโทษ ที่คิดว่าพี่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ ขอโทษจริงๆครับ
พวกเขากอดกันอยู่อย่างนั้น จนตัวของต่อภพเริ่มนิ่ง เป็นสัญญาณว่าเขาใจเย็นแล้ว ศิวะจึงพาไปหย่อนขาเล่นในลำธาร สองกายแนบชิดอิงแอบกันไม่ห่าง เหมือนว่ากลัวจะคว้าตัวกันไว้ไม่ทัน หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลุกเดินหนี ลมเย็นๆพัดตลอดเวลาช่วยให้สดชื่นระหว่างที่สองมือค่อยๆประสานเข้าหากัน ก่อนจะกุมไว้แน่น แน่นเหมือนความรู้สึกที่เชื่อมโยงถึงใจทั้งสองดวง
พี่อยากรู้เรื่องไหนก่อน
ศิวะเปิดประเด็นถามเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้
คุณอายุเท่าไหร่ ถ้าไม่อยากตอบ ยี่สิบสามครับ
เสียงทุ้มตอบอย่างหนักแน่น เขาตัดสินใจแล้วว่าจะบอกทั้งหมด ถ้ามันทำให้พวกเขาเข้าใจกันมากขึ้น และจะไม่มีความลับอะไรกับคนที่รักอีกแล้ว
เหรอ คุณอายุมากกว่าผมจริงๆด้วย ครับ แต่ผมไม่ได้ใส่ใจมันนะ เมื่อก่อนผมก็เกเร เคยเล่าให้ฟังแล้วนี่ เด็กเกเรซ้ำชั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะพี่ จนมาเจอไอ้สินกับไอ้สิงห์อ่ะ ผมถึงได้ทำตัวดีขึ้น ไอ้เสือก็คอยช่วย จนเรียนจบมัธยมมาแบบเกรดสวยๆ ผมทิ้งชีวิตเหลวแหลกมาเป็นไอ้สิวของพี่ อย่าไปใส่ใจอายุได้ไหม ยังไงผมก็รุ่นน้องอยู่ดี
ศิวะว่าพลางมองเข้าไปในตาคู่สวยของคนที่นั่งข้างกัน เขาพยายามสื่อความหมายของหัวใจให้คนที่เป็นเจ้าของชีวิตได้รู้ว่าปัจจุบันของเขาคือใคร
ที่นี่ไม่ใช่มหาลัยนะสิว สักวันเราก็ต้องเรียนจบ คุณจะเรียกผมว่าพี่ไปตลอดเหรอ แล้วเดอะแก๊งของคุณล่ะ คุณเป็นพี่ใหญ่ จะบอกทุกคนยังไง คุณสอนให้เขาเคารพอาวุโส แต่ตัวเองมาเรียกผมว่าพี่ คุณไม่คิดว่ามันแปลกไปหน่อยเหรอ
ร่างสูงฟังความกังวลของแฟนตัวเอง แล้วถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนจะใช้มือข้างที่ว่าง ทาบลงบนแก้มใส บังคับให้คนน่ารักมองหน้ากันชัดๆ โดยไม่หันหนี
ฟังผมนะพี่ต่อ เดอะแก๊ง ความจริงไม่ใช่แก๊ง มันก็แค่ชื่อเรียกเท่ๆที่ไอ้จ้อยคิดขึ้นมา ความจริงเรารวมตัวกันจากเด็กหลายกลุ่มที่ผมได้แลกเปลี่ยนทัศนคติด้วย บางคนกำพร้า บางคนถูกใช้แรงงานเหมือนเป็นเครื่องจักร ผมไม่ได้คิดริเริ่มที่จะรวมคนเยอะขนาดนี้ แต่เพราะพ่อของผมท่านเห็นความย่ำแย่ของสังคม เห็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำกับเด็กเหล่านั้นจนเป็นปัญหา ท่านเลยให้ผมคอยช่วยเหลือพวกเขา เป็นบ้านอีกหลังให้ โดยไม่หวังผลอะไร
คุณจะบอกผมว่า
ครับ พ่อของผมจะตั้งมูลนิธิจิตอาสาขึ้นมา เพื่อให้คนที่จะกลับตัวทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง ให้พวกเขาได้มีที่ยึดเหนี่ยวและยึดมั่น ให้เด็กที่ไม่มีคนอุปถัมภ์ได้มีที่อยู่และมีการศึกษา พวกเรารวมตัวกันในชื่อที่คนภายนอกรู้จักว่าเดอะแก๊ง และคนที่ดูแลก็คือผม แต่เงินทุนมาจากพ่อที่ท่านต้องการช่วยเหลือสังคมจริงๆ ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่ตั้งของมูลนิธิก็มีไอ้ฟิลดูแลอยู่ ถามมันได้ ที่พวกมันรักผมเหมือนพ่อก็เพราะขาดความรักจากครอบครัว และเพราะผมเอาแต่สอนพวกมันให้ยึดมั่นหลักความดี มันเลยกลายเป็นว่าผมทดแทนสิ่งที่พวกมันขาด
คุณทดแทนเหรอ
ใช่ เดี๋ยวนี้สังคมเราโหดร้ายขึ้นพี่ต่อ ลุงผมที่ช่วยดูแลงานบอกทุกครั้งที่เจอหน้าว่าใช้ชีวิตในยุคนี้มันยากแค่ไหน คนลำบากยากจนถูกดูหมิ่นมันน่าสงสารยังไง พี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าการที่พวกเราปิดทองหลังพระมันดี ไม่ต้องมีใครรับรู้หรอก แค่ทำมันด้วยใจ นี่แหละ ทั้งหมดของเดอะแก๊ง เด็กอันธพาลที่หลายคนด่าว่า เดอะแก๊งที่เป็นเหมือนชีวิตผม เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผม ที่ผมอยากให้พี่มาเป็นหลักของมัน ช่วยอยู่ที่นี่เป็นพลังให้ผมได้ไหมครับ ต่อ ได้โปรด อยู่ข้างๆผม
เพียงแค่ได้ยินชื่อที่ปราศจากคำนำหน้า ใจดวงน้อยก็สั่นสะท้าน เขาฟังความจริงอันน่าเหลือเชื่อทุกอย่าง แล้วคล้ายกับสมองไม่ทำงานใดๆอีกเลย รู้ตัวอีกทีก็พยักหน้าตกลงไปแล้ว จากนั้นสิ่งที่ได้รับกลับมา คืออ้อมกอดอุ่นของคนตัวโต อ้อมกอดของความดีใจ อ้อมกอดของความรัก ขอบคุณครับ ขอบคุณมากจริงๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการพูดความจริง และไม่มีอะไรที่น่ายินดีไปกว่าทุกอย่าง ลงตัวด้วยความเข้าใจกัน ในวันนี้ความลับของพวกเราไม่มีอีกแล้ว ศิวะกลายเป็นผู้ชายธรรมดาในสายตาต่อภพทันที เป็นผู้ชายดีๆที่เขารักไปแล้วทั้งหัวใจ เราจะไม่มีการเรียกกันว่าพี่อีกต่อไป นี่คือข้อตกลงระหว่างกันในการคงสถานะแฟนเอาไว้ นอกจากในมหาลัยที่ต้องทำตามกฎระเบียบแล้ว ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันหรือในแก๊งศิวะจะไม่เรียกต่อภพว่าพี่อีกแล้ว พวกเขาจะแทนกันด้วยชื่อเพื่อความเสมอภาค เพราะมันยุติธรรมที่สุดในความคิดของพวกเขายามนี้ เมื่อเดอะแก๊งเห็นความเปลี่ยนแปลงไปของต่อภพก็ดูจะโอเคขึ้นไม่น้อย หลายคนมองเขาเป็นมิตรมากขึ้น โดยเฉพาะฟิลที่ยิ้มให้เลยราวกับไม่เคยมีเรื่องกัน จนอยากด่าพ่อมัน แต่บังเอิญ คนที่มันเคารพว่าเป็นพ่อคือแฟนเขา หลังจากนั้นงานซ่อมแซมอาคารเรียนให้น้องๆ ก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ต่อภพยังคงนอนเต็นท์เดียวกับศิวะ ตลอดระยะเวลาที่อยู่บนดอย เขาช่วยทำความสะอาดและแจกของใช้ให้ชาวบ้าน เฮียใหญ่ของจิตอาสาทั้งหลาย ยืนกรานต่อหน้าทุกคนว่าห้ามใช้เขามาแบกหามเด็ดขาด ไม่ใช่เพราะเป็นแฟนกัน แต่เพราะต่อภพมีดีมากกว่าใช้แรงงานเป็นไหนๆ อย่างตอนนี้ที่กำลังสอนเด็กๆวาดภาพจากจินตนาการของตัวเองออกมา โดยใช้ดินสอสีและกระดาษหนึ่งแผ่น รู้ไหมครับว่าภาพวาดน่ะสื่อความหมายได้ถึงอะไร เขาถามขึ้นแต่เด็กน้อยทุกคนก็ส่ายหน้า มันสื่อความหมายถึงความฝัน เขาว่าคนเราอะถ้าฝันถึงสิ่งที่คิดออกมาและมุ่งมั่น ไม่นานมันจะเป็นจริง เจ้าของร่างโปร่งนั่งขัดสมาธิบนพื้น ก่อนจะยิ้มอย่างอ่อนโยนให้เด็กๆ ตอนเนี้ยพี่แจกกระดาษแล้ว วาดความฝันของหนูออกมากันเลยครับ ครูจำเป็นเอ่ย พร้อมกับลงมือวาดเป็นตัวอย่าง แม้จะไม่ได้เก่งด้านนี้มากนัก แต่ฝีมือของต่อภพก็จัดได้ว่าไม่แย่ทีเดียว เขาหลับตาลงนึกถึงความฝันของตัวเองในเวลานี้ เขาร่างมันออกมาและบรรจงเติมสีสันให้ทุกอย่างลงตัว ปี้จ๋า ปีวาดไอ้หยัง เด็กหญิงตัวน้อยเดินมาถามอย่างสนใจ พี่ว่าตัวเองรับปริญญาครับ ดูสิ สวยไหม สวยจ้ะ ปี้เก่งแต๊ะ ต่อภพยิ้มรับคำชมแสนใสซื่อนั้น ก่อนจะลูบหัวหนูน้อยเบาๆ เขารู้สึกเอ็นดูเธอ เหมือนว่าตัวเองมีลูกสาว แล้วโดนถามนั่นนี่ไปเรื่อย แล้วไหนของหนูคะ ขอพี่ดูหน่อยสิ นี่จ้ะ เธอยื่นกระดาษในมือให้ เขาเห็นว่ามันมีเพียงรูปวาดเล็กๆ ที่คล้ายกระท่อมอะไรสักอย่างอยู่ตรงกลาง และมีเส้นขีดๆเป็นตัวคนสามคนด้านข้าง รูปนี้คือ บ้านจ้ะ ก็ไผ่อยากมีบ้าน อยากมีพ่อกับแม่ ก็ไผ่ฝัน อยากมีเหมือนคนอื่น ในหัวต่อภพคิดคำอื่นไม่ออกเลย นอกจากสงสาร เด็กหญิงตัวน้อยมีแววตาเศร้าสร้อย แต่เธอก็ไร้เดียงสาจนกล้าบอกความทุกข์ให้กับคนแปลกหน้าแบบเขา นี่สินะ ความโหดร้ายของสังคมที่ศิวะเคยพูดไว้ แล้วตอนนี้หนูอยู่กับใครครับ บ้านลุงผู้ใหญ่จ้ะ กอไผ่ทำงานบ้านช่วยลุง ลุงใจดี กอไผ่เก่งมากเลยนะครับ มือที่ยังคงลูบอยู่บนหัวกลมๆ หยุดลง เขาตระหนักถึงคำว่าโอกาสทางสังคมที่หลายคนไม่เคยได้รับ ในขณะที่อีกหลายคนได้รับมันแต่ไม่เห็นค่า คนที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นอย่างพวกของศิวะมีน้อย ดังนั้นความช่วยเหลือจึงส่งไปไม่ทั่วถึงทุกคน แม้จะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม เพราะกลุ่มคนเล็กๆที่ทำเพื่อส่วนรวมขนาดนี้ แทบจะไม่มีให้เห็น เด็กดี อยากได้กระดาษเพิ่มไหมครับ เอาจ้ะ เด็กหญิงพยักหน้ารับอย่างกระตือรือร้น ต่อภพจึงส่งสมุดภาพของเขาให้เธอ แม้สาวน้อยจะทำหน้าไม่เข้าใจ แต่ก็รับมันไป ในนั้นมีภาพรับปริญญาที่บรรจงวาดไว้ แต่คนตัวบางไม่เสียดายมันแม้แต่น้อย เขาไม่สามารถรับเธอไปดูแลได้ เพราะชีวิตจริงยังมีค่าใช้จ่ายมหาศาล เกินกว่าจะจินตนาการ เขายังเป็นนักศึกษามหาลัย ยังช่วยตัวเองได้ไม่มาก ยิ่งมีน้องสาวอยู่เมืองนอกด้วยแล้ว การรับเด็กไปอุปการะ มันดูจะหนักหนาเกินไป แต่ถ้าวันไหนพาไปได้ เขาก็ไม่คิดจะลังเล
วันสุดท้ายอะแฟนทำหน้าเศร้าจังครับ
เสียงทุ้มที่คุ้นเคยดังมาจากข้างหลัง ต่อภพหันไปมอง พลางยิ้มน้อยๆให้ เขาขยับเพิ่มพื้นที่ว่างเผื่อคนมาใหม่ ก่อนจะกอดเข่ามองเด็กๆซึ่งแยกกันวาดรูปใต้ต้นไม้อย่างเพลิดเพลิน ห้าวันมันผ่านไปเร็วเนาะ รู้สึกเหมือนเพิ่งมาที่นี่ยังไงก็ไม่รู้
ถ้าอยากมาอีกก็ไม่มีใครว่านี่ครับ ยังไงผมก็พามาได้
ศิวะบอกอย่างเอาใจ เขาเอนไหล่พิงคนที่ตัวเล็กกว่า โดยไม่ได้อายสายตาเด็กๆที่มองมาแม้แต่น้อย บรรยากาศเย็นๆของป่าทำให้พวกเขาผ่อนคลาย ทุกอย่างดูเรียบง่ายและสบายจนอยากนอนหลับทั้งวัน แม้ความร้อนจะยังมีผลบ้าง แต่ก็แค่เล็กน้อยเท่านั้น ในขณะที่ช่วงกลางคืนหนาวสั่นจนพวกเขาต้องนอนกอดกันแน่นทุกคืน สิว ผมสงสารเด็กๆที่นี่จัง ต่อภพเอ่ยอย่างกังวลออกไป เพราะตั้งแต่เปิดใจคุยกันคราวนั้น ทุกอย่างก็ดูลงตัวไปหมด เขากล้าแชร์ความคิดกับอีกฝ่ายมากขึ้น
อืม เด็กๆน่าสงสารนะ ที่เนี่ยพ่อแม่บางกลุ่มก็ทิ้งลูกเอาไว้ แล้วลงไปทำงานในเมืองแบบไร้ความรับผิดชอบ บางคนที่เกิดมาไม่เคยแม้แต่จะได้เห็นหน้าพ่อ ก็ต้องทำงานแลกข้าวแล้ว
อย่างน้องกอไผ่สินะ ถ้า ในแก๊งของคุณมีเด็กแบบนี้ เรา
ผมรู้ความคิดต่อนะ แต่มันทำไม่ได้ เด็กที่ไม่บรรลุนิติภาวะ อายุยังน้อยเกินไป แบบเนี้ยไม่มีทางเข้าแก๊งได้ ทุกคนมีงานต้องทำ ไม่มีใครว่างเลี้ยงเด็ก ไม่มีใครมีเงินพอจะส่งเสีย ทุกคนอยู่ในความดูแลของผม ยังเรียนหนังสืออยู่ รวมถึงตัวผมเองด้วย
ร่างสูงตอบคนรักตามตรง ไม่ใช่ว่าเด็กๆพวกนี้จะเข้าร่วมจิตอาสาเป็นสมาชิกในนามมูลนิธิไม่ได้ แต่เพราะอายุน้อยเกินไปที่จะพาไปด้วยกันต่างหาก ผมสงสารน้องจริงๆนะ น้องกอไผ่นะ ตากลมเศร้าลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อหมดหนทางในการช่วยเหลือเด็กน้อยน่ารัก เธอดูมีอายุแค่ห้าขวบกว่าๆเอง เธอยังต้องการการศึกษาที่ดี และผู้ใหญ่ที่คอยดูแลเธอได้ ศิวะมองต่อภพแล้วอมยิ้ม เขาไม่ผิดหวังในตัวคนใจดีคนนี้เลย คนที่พอรู้เรื่องแล้ว นอกจากจะไม่โกรธยังมีทัศนคติที่ตรงกัน เรื่องช่วยคนลำบากอีกด้วย ถ้าไม่รักคนนี้ก็ไม่รู้จะรักคนไหนแล้ว
เอาอย่างนี้ไหม
ศิวะเอื้อมไปจับมือบางมาบีบแน่น
ถ้าวันไหนผมเรียนจบ เรา มารับน้องกอไผ่ที่พี่ถูกชะตาไปเป็นลูกบุญธรรมกัน
ฮะ
ให้พ่อแม่ผมรับก็ได้ ส่วนคนดูแลก็เป็นเราสองคน
นี่คุณ
ในเมื่ออยู่ด้วยกันจนจะสร้างครอบครัว ผมกับต่อก็ควรสมบูรณ์ด้วยคำว่าพ่อแม่ลูก ไม่ใช่เหรอครับ
ต่อภพอึ้งไปกับความคิดเอาจริงเอาจังของแฟนหนุ่ม เขาอ้าปากค้างอยู่อย่างนั้นราวกับคนสติหลุดลอยไปไกล
นะครับต่อ อีกสองปี
มีลูกกับผมนะ คนตัวบางตกใจกับประโยคขอร้องของร่างสูงจนหน้าแดงไปหมด วินาทีนี้ยิ่งกว่าถูกขอแต่งงาน แถมคนพูดยังทำหน้าตายิ้มเริงร่า โดยไม่สนใจก้อนเนื้อในอกของเขาที่เต้นรัวราวกับกลองอีกต่างหาก ให้ตาย ต่อภพอยากจะมุดดินเดี๋ยวนี้
ใช้คำให้มันถูกหน่อย รับน้องไปเลี้ยงสิ ไม่ใช่มีลูก คุณนี่มันบ้าจริงๆ
ต่อภพได้แต่หันหน้าหนีและโมโหกลบเกลื่อนไปอีกเช่นเดิม ตามประสาคนปากไม่ตรงกับใจ หน้าใสแดงซ่านราวมะเขือเทศ เมื่อมองไกลๆน่ารักจนศิวะเอ็นดู ก่อนจะหอมแก้มอย่างอดเสียไม่ได้ ต่อภพร้องโวยวายไล่ตีพันละวันเพราะอายเด็ก
ไปให้พ้นหน้าเลยสิว งานคุณเสร็จแล้วหรือไง แน่นอนครับ สิวะซะอย่าง ตอนเนี้ยเด็กๆกำลังเก็บของ เดี๋ยวผมจะไปพูดขอบคุณ แล้วก็ลาผู้ใหญ่บ้านกับเด็กๆเลย นี่มาดูก่อนน่ะ ว่าแฟนสอนเสร็จหรือยัง อ่า ก็เสร็จพอดีนะ
ต่อภพปรายตามองน้องกอไผ่เล็กน้อย
ไปสิ ถ้าช้ากว่านี้ลงเขาก็มืดพอดี ผมยังต้องซื้อของฝากไอ้เอกกับไอ้ภูมิอีก
คนตัวโตฟังและพยักหน้ารับรู้ เขาลุกขึ้นพร้อมช่วยดึงร่างโปร่งของแฟนตัวเองขึ้นมาด้วย ต่อภพเดินเข้าไปบอกเด็กๆว่าเขากำลังจะกลับ หนูน้อยต่างพากันทำหน้าตาเศร้า แต่ก็ยังยอมเดินตามเข้าไปที่ลาน เพื่อขอบคุณพี่ๆทั้งหลายที่มาช่วยทำโรงเรียนให้
พวกพี่ดีใจที่มีโอกาสได้สร้างสิ่งดีๆให้พวกหนูใช้ ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราจะมากันอีกแน่ๆ
นั่นคือคำพูดของศิวะที่ทิ้งท้ายให้กับเด็กๆ ต่อภพใช้จังหวะที่แฟนหนุ่มไปคุยกับผู้อาวุโสหลายคน เดินเข้าไปหาเด็กหญิงกอไผ่ เธอทำหน้าเศร้าราวกับว่าเมื่อพวกเขากลับไปนั้นจะพรากความสุขของเธอไปด้วย มือขาวลูบลงที่กลุ่มผมนุ่ม พร้อมกับยิ้มละมุนอ่อนโยนไปให้เพื่อคลายความเศร้าที่เธอมี ไม่ต้องกลัวนะ พี่สัญญาว่าจะกลับมาหา มาพากอไผ่ไปอยู่ด้วย จริงเหรอคะ ครับ จริง หนูเป็นเด็กดีรอพี่ที่นี่นะ ไม่นานหรอก พี่มาแน่ๆ สัญญา เด็กน้อยก้มหน้าพลางยื่นนิ้วก้อยป้อมๆของตนมาข้างหน้า เหมือนกับว่าต้องการหลักฐานยืนยันในคำพูดของคนที่โตกว่า พี่สัญญา เขากับเด็กน้อยเกี่ยวนิ้วก้อยกันเป็นสัญญาณว่าต่อภพได้ให้คำมั่นกับลูกสาวในอนาคตของเขากับศิวะแล้ว คนที่จะเข้ามาเติมเต็มครอบครัวที่ขาดหายไปของตน และมันคงไม่นานเกินรอ ค่ะ ก็จบบทที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ฉันเห็นคอมเมนต์มีคนน้อยใจนะ แต่ไม่ได้ตอบ ขอโทษ ก็หายไปนานจริงๆ เอาจริงๆ เสียงยังมีแหบๆอยู่ไหมครับ มันเป็นที่เสลดอะมันติดอยู่ตรงอ่า ตรง ตรงเนี้ยไม่รู้อะแต่มันเอาไม่ออกครับ หมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อนะ ก็ต้องอาจใช้เวลานิดนึงครับ เพราะพลอยเป็นทอนซิลอักเสบบ่อย ใช้เสียงเยอะในชีวิตประจำวัน <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังและยังคงติดตามกันค่ะ ก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ไม่นานเกินรอหรอก เพราะว่าพลอยตอนนี้ก็เคลียร์ออเดอร์พี่สิงห์ออกแล้วก็ไม่สิ ยังไม่ได้เคลียร์ออกหมายถึงว่าเคลียร์รายชื่อคนที่จองมาแล้ว ตอนนี้เล่มสิงห์เหนือที่ยังมีของแถมอยู่ อ่า ยัง ยังเหลืออยู่นะ ถ้าอยากได้ไปจองกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ครับ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเวลามีคลิปแจ้งเตือนมันจะได้แจ้งนะ พลอยวันนี้ไปก่อน ไม่รู้จะลงคลิปต่อเนื่องเลยไหม เดี๋ยวก็จะพยายามอัดนะ เพราะว่ามันเหลืออีกไม่กี่ตอนเนาะ ถ้าลงได้ก็จะลงรัวๆให้ไปเลยเนาะ จะได้หายคิดถึงกัน โอเคค่ะ บ๊ายบาย